ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงานจิวเวลรี่นะครับงานแหวนเพชรนะฮะ ก็ เหมือนองค์ที่แล้วนะครับเหมือนคลิปที่แล้วนะครับเป็นลูกค้าคนเดียวกันแต่ทำเป็น2คลิปนะฮะ ก็หลังจากที่งัดเพชรออกมาทั้งหมดนะครับใช้เท่าไหร่ก็เอาใช้เท่านั้นนะครับส่วนที่เหลือก็เก็บให้ลูกค้าคืนลูกค้านะครับ แต่เนื่องจาก ลูกค้าเลือกแบบ เป็นโจทย์อยู่ว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะฮะ หน้างานก็จะออกมาแบบนี้พอเรียงเพชรแล้วมันขาดไป4เม็ดนะฮะสำหรับตัวล้อมครับ ก็เลยถามลูกค้าว่า งบประมาณเติมเท่านี้จะโอเคไหม ลูกค้าเลือกแบบเราอยากได้ทรงแบบนี้นะก็เลยเติมของทางร้านไป4เม็ดนะครับ รู้สึกจะเป็นเติมไป5ตังค์4เม็ดนะฮะ คร่าวๆ20ตังค์นิดๆนะฮะ ส่วนที่เหลือเป็นของเพชรของลูกค้าหมดเลยนะครับดีไซน์นี้ลูกค้าเลือกเองนะฮะ ก็สวยนะฮะ ตัวจริงสวยกว่าในคลิปค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้ก็เลเซอร์เหมือนอันที่แล้วนะครับ ตัวอักษร3ตัวเหมือนกัน แต่พื้นที่ในการเลเซอร์มันจะน้อยสำหรับแหวนผู้หญิงนะครับเพราะว่าการด้านล่างมันแคบ คลิปนี้นะครับถ้าช่วงหลังๆมาจะโพสต์ LINE แอดนะครับไว้ตรงด้านซ้ายมือนะครับของมุมทางซ้ายมือนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจดูงาน เพิ่มเติมนะครับหรือว่าจะดูรายละเอียดสอบถามว่าพระกรอบแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะประเมิน ที่จะสั่งทำนะครับก่อนที่จะเข้ามาทางร้านก็สามารถแอดไลน์ถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นงานกรอบพระหรืองานจิวเวลรี่นะครับได้คร่าวๆนะครับ ถ้าตกลงรายละเอียดแล้วถึงนำสินค้าหรือว่าพระหรือว่าเพชรมาทำที่ร้านนะครับหรือว่าถ้าไม่มีเพชรให้เพชรหรือพลอยจะให้ทางร้านหาให้ก็ได้เช่นกันนะครับผมส่วนภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวหลังคลิปเลยนะครับผมก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube และ Facebook หรือ IG ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ